อยู่ในถุงเลี้ยงไว้
เกี่ยวว่าฉันเคยธรรมดานะ
เคยธรรมดา
มามาอยู่ตรงนี้ด้วยนะเด้อ จบกูจะจุบหนึ่งไปเดียวเลย ดูใส่ดินเนาะใส่ตัวคนจะได้รู้ว่ามันได้มากได้น้อย
สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบอีกเช่นเคยครับพี่น้อง วันนี้ผมแล้วก็ล้านสายเจ่าจะพาพ่อแม่พี่น้องมาดักเบ็ดกบครับ ซึ่งก็เป็นคลิปแรกครับพี่น้องที่ทีมงานนางรองพอได้เล็มของเราจะมาดักเบ็ดกบให้พี่น้องได้ชมครับ ตอนนี้รอล้านสายเจ่าอยู่ครับผม ผมได้เดินทางออกมาก่อนครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆครับว่า มาเปิดคลิปช่วงกลางคืนครับผม ก็มีพี่น้องถามว่าทำไมไม่ค่อยเห็นคลิปโทนสายเสียบ ช่วงเวลากลางวันเลย ผมเลิกงานค่ำครับพี่น้อง เข้างานก็เจ็ดโมงครึ่ง เลิกห้าโมงครึ่งครับห้าโมงเย็น ก็เลยกว่าจะกลับถึงบ้านก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ จะได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมก็ตอนมืดๆครับผมยังไงรอชมผลงานครับว่าจะมีผลงานให้พี่น้องได้รับชมไหมครับ เดี๋ยวรอล้านสายเจ่ามาครับผม ตอนนี้ล้านสายเจ่าก็เดินทางมาถึงผมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ล้านสายเจ่าเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับ เหยื่อที่เราใช้ครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม เบ็ดก็ประมาณสามสิบคันครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่ของล้านสายเจ่ากันเลยครับ มีตัวหรือไม่มีตัวล้านสายเจ่าจะเป็นคนให้คำตอบเราพรุ่งนี้เช้าครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดักของล้านสายเจ่าครับล้านสายเจ่าก็จะเคลียร์ให้มันเป็นแปลนครับพี่น้อง ให้มันใสๆครับวิธีการเกี่ยวเหยื่อไส้เดือนครับเกี่ยวแค่ให้ถึงขอเบ็ดครับพี่น้องแล้วก็ปล่อยทั้งตัวเลยครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับเสร็จไปแล้วคันหนึ่งครับผม ให้เดี๋ยวเหยื่อมันก็จะดิ้นดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กแบบนี้แหละครับพี่น้อง คันที่สองครับ วิธีการเลือกหมายของล้านสายเจ้าก็จะเลือกหมายบริเวณที่เป็น ชายน้ำแป๊ะๆครับพี่น้อง
ทำไง หาไปทำหา
ทำหาครับเสียงล้านสายเจ้าบอก
ทำหาบอก หาไป
เรียบร้อยแล้วครับคันที่สองครับผม ตรงนี้ลานสายเจ้าบอกว่าทำเลสวยครับพี่น้อง จำไว้ครับว่า ตอนเช้าจะมีตัวไหมครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ทำเลสวยว่างั้นครับ ก็เป็นบริเวณหนองน้ำเล็กๆครับ ชายป่า ลานสายเจ้ามาเดิน ดูตอนเช้าครับ ว่าทำเลสวยครับ ก็เลยชวนผมมาดักเบ็ดกบครับผม งูครับพี่น้อง แถวนางรองเรียกว่างูไซครับ เป็นงูกินปลาครับเป็นงูที่ไม่มีพิษครับผม ไปแล้วครับ ผมว่าจะจับหางเล่นจักหน่อย มาแล้วครับพี่น้องยังผมได้ยินเสียงโดดครับ
โอ้กบจริงด้วย
กบโอ้พี่น้องใหญ่โอ้ โอ้บักเอฟเลยครับโอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้เหลืองอำลำเลยพี่น้อง ครับโอ้ตัวใหญ่เลยนี่ เดี๋ยวลานสายเจ้าจับให้ดูครับ โอ้ นี่ครับ ยังดักเบ็ดไม่เสียเลยครับ มาแล้วเต็มหนึ่งครับ
เต็มหนึ่งครับ
ครับผม เดี๋ยวผมเดินไปเอากระชังก่อนพี่น้องเดี๋ยวกลับมาใส่ครับผม เดี๋ยวให้ลานสายเจ้าปลดกบให้ดูครับพี่น้องอู้ ใหญ่คักพี่น้องนู่น แม่เอ็ดเป็ดเลยครับเหลืองอำลำเลยครับ หนึ่งแต้มครับผม ผมคิดว่าแต่จะกินแห้วแล้วครับพี่น้อง โอ้ไม่พลาดครับผม ใส่สวยๆเลยครับ เดี๋ยวให้ลานสายเจ้าใส่ไว้ต่อครับผม เดี๋ยวเราตอนเช้าเรามาลุ้นกันใหม่ครับ เบ็ดก็ใส่ไม่หมดแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวประมาณยี่สิบกว่าครับสี่สิบพัน
เดี๋ยว ก็เหลือให้พอสมควรอยู่ครับเนาะ เดี๋ยวเรายามกลับจักรอบหนึ่งครับแล้วก็ค่อยกลับบ้านกันครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณสองทุ่มแล้วครับ ก็หิวเข่าแล้ว <laughs> เอาละครับพี่น้อง ดักเบ็ดกบครับแต่ว่าปลามากินครับผม นี่ครับ ขนาดดักบนโคกเนี่ยพี่น้องมันกินได้ยังไงนี่ครับ ปลาช่อน กำลังซนเลยครับนี่
อย่างสวยเลย
โอ้โห เอาคือเก่าครับ
มานมานละมานแล้ว
เรียบร้อยครับ แต่ทั้งกบทั้งปลาครับวันนี้ <laughs> คันนี้มีมีดึงครับพี่น้อง อู้หูหู หู
อ่า
เอาตัวอะไรนะ
อ้าวปลาดุก
อู้ปลาดุกพี่น้อง เอาแล้วครับดักเบ็ดกบครับ เว้ยปลาดุกเหลืองอำลำเลยครับอู้ อู้ไส้ใหญ่ไส้ใหญ่พี่น้องนี่อู้ไส้สวยเลยครับ
อ้าว
โอ้ สวยงามครับสวยงามครับ แบบนี้นามาดักปิดป่าครับแบบนี้ เรียบร้อยครับ ปลาสองแต้มกบหนึ่งแต้มครับ หึพี่น้องเสียงอยู่ข้างหลังผม ตรงไหนฮึ เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว อู้ ลุดเวพี่ด้าน ลุด อู้ เสียดายจนครับนี่นะ รอยฟาดเหยื่อขึ้นมาครับผม เสียงตีต้วมต้วมครับเมื่อกี้นี่ อู้ลุดไปแล้วครับทางนั้นก็ได้เต็มอีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไว้รุ่นกันใหม่ครับ มาแล้วพี่น้องกบอีกเต็มหนึ่งครับโอ้นี่เอ็ดเป็ดเลยครับ โอ้ สวยเลยครับใส่สวยเลยนี่ โอ้ นี่ธรรมดาครับ ไหนวิลานชูหน่อยที
เดี๋ยวเดี๋ยวปลดก่อน อ่า
ครับ ใส่สวยๆเลยครับ เป็ดเป็ดเลยครับนี่ โอ้ ไม่ธรรมดาครับนี่ ทีมงานนี่ไม่มีคำว่าพลาดครับพี่น้อง กบสองแต้มครับปลาสองแต้ม มาแล้วครับหมานๆครับผม เบ็ดก็ยังไม่หมดเลยครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่เรา ยามเบ็ดกบรอบแรกครับ เราก็เก็บปลาไป สองแต้มครับแล้วก็กบอีกสองแต้มครับ เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันตอนเช้าอีกรอบหนึ่งครับผม ตอนนี้เราต้องขอตัวกลับบ้านก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วครับยังไม่มีใครกินข้าวกินน้ำเลยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้าอีกครับพี่น้อง ปาบ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลา พาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดกบกับล้านสายเจ้าครับ ตอนนี้ล้านสายเจ้าก็มาแล้วครับผม
สวัสดีครับผม
ครับล้านสายเจ้า
ใช่ เอา
เดี๋ยวเรามาเริ่มคันแรกกันเลยครับผม โอ้คันแรกก็ไม่ติดครับ อยู่ตรงนู้น ที่ตรงนี้คันหนึ่งก็ตรงนี้คันหนึ่งครับ ที่ว่าไม่ติดครับ นี่แหละครับหมายก็เป็นตามถนนนี่แหละครับ เมื่อวานเราไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องชมเนื่องจาก เป็นกลางคืนครับนี่พี่ลานคันนี้คันนึงด้วยนี่ ของเบ็ดเดินเตลิดเบ็ดครับ ก็มีรอยลากอยู่นะครับพี่น้องนู้น ลากลงไปในน้ำนู่น
ลุด ลุดดิน ดึงไป
รอยดึงไปนู่นครับ
ลุด ลุดลุด
ตอนนี้ก็กู้ได้สามคันแล้วครับ
กระโดดลงหมด
แต่ว่ายังไม่มีแต้มให้พี่น้องได้ชมเลยครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเรื่อยๆครับผม เอาแล้วครับพี่น้อง ผมเห็นกระโดดยบยบอยู่นะครับ เอาแล้วมีตัวแล้วครับผม มีแต้มให้พี่น้องได้ชมแล้วครับ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่เหมือนเมื่อคืนครับแต่ก็พอได้ครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ลานสายเจ้ามาเอาครับ ลานสายเจ้ากำลังกู้เบ็ดฝั่งนุ่นอยู่ครับผม ตัวแรกของยามเช้าครับผม
รถ ผมเขียดตราน
มันน่าจะลอยกินเขียดตัวที่ผมเห็นเมื่อวานนี่แหละ เรียบร้อยครับ ก็บรรยากาศยามเช้าท้องไร่ท้องนา อำเภอนางรองบ้านเราครับ
อืม
โอ้ต้องขออภัยครับพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นอำเภอชำนิครับผม แบ่งกันคนละ ฝั่งถนนครับ อู้พี่น้องผมจะให้พี่น้องดูนี่มันรอยกบชัดๆเลยนะครับนี่
รอยกู
เนี่ยครับ เต็มเลยพี่น้อง ดูครับ เอาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าตอนเช้าเราจะเก็บกี่แต้มครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นจักแต้มครับหลังจากที่เก็บมาแต้มหนึ่งครับผม เราก็ใส่ไปถึงนู่นแล้วครับ เดี๋ยวติดตามกันไปยาวๆครับพี่น้อง ผมว่าล้านสายเจ้าเก็บเบ็ดไม่หมดแล้วครับวันนี้
ลงหายหมดแล้ว
<laughs> ลงหายหมดแล้วว่างั้น
สายของสายยังจอจะไม่ยอมจริงเจ้าก็สายตรงไหนไม่รู้
เอาละครับพี่น้อง มีแต้มครับ อู้ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้องอู้กระโดดยบๆเลยครับ อู้เอาแล้วเอาแล้วเองเป้งเลยครับ อู้ กบตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้องนี่ อู้เดี๋ยวผมให้พี่น้องดูครับ โอ้โห มันมากินปลาครับนี่ปลาอยู่ในปากเลยครับ โอ้โห อู้ตัวใหญ่เป้งเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ล้านสายเจ้าจับโชว์ให้พี่น้องดูครับ นี่ครับนี่ครับหางปลาครับนี่ มันมากินปลาครับ
ปวดไม่ได้จริง
โอ้
มันกลืนไปในท้องเลยดิ
กินไปในท้อง มีโอกาสได้ตัดครับ แม่ผมเห็นมาอู้ โดดยุบยุบยุบเลยครับ บักเอฟเลยตัวนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ตัดสายไปหนึ่งคันครับผม ให้พี่ลานจับโชว์ให้พี่น้องดูให้ นี่ครับ เอฟๆเลยครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับยังไม่หมดครับผม ฮึพี่ล้านเสียงกระโดดเว้ย
นี่
นู่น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 เอาแล้วพี่น้อง แต้มสามมาแล้วครับ โอ้ตัวนี้ก็พอได้ครับนี่ เอาแล้วใส่สวยๆเลยครับผม โดดโยบโยบเลยครับ ไอโอบครับไอโอบ สวยงามครับผม
กำลังสวยกำลังสวย
กำลังสวยเลยครับตัวนี้ ก็ยังเก็บไม่หมดครับเบ็ด ก็เหลืออีกหลายคันอยู่ครับด้านนู้น นู่นครับ กบนี่ผมจะแนะนำเมนูอีกเมนูหนึ่งเด้อพี่น้องถ้าใครไม่เคยทำรับประทานครับ เป็นขัวหมี่ใส่กบครับ แต่ก่อนตอนยายผมยังไม่เสียครับพี่น้อง ตอนผมเด็กๆนี่ผมจะชอบกินมากครับ ขัวหมี่ใส่กบ ผมหากบมาได้ก็ จะให้ยายขัวหมี่ให้ทุกรอบครับ เป็นเมนูเด็ดเลยครับผม แต่หลังจากแกเสียไปแล้วก็ ไม่มีใครทำให้กินครับ ไม่แน่เราอาจจะให้ร้านสายเจ้าทำเมนู ขัวหมี่ใส่กบให้พี่น้องได้ ชมกันครับผม เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆครับ คันนี้ก็มีเห็นครับผมนี่ เหยื่อก็ยังเหลือครับ ถึงบริเวณที่เราว่าหมายสวยแล้วครับพี่น้อง โอ้ รอยมันลากเข้าไปนู่นครับ ไม่ติดนะครับ
หลุด
รอยมันรุดครับผม นี่อีกคันหนึ่งครับคันนี้ก็ไม่ติดครับ แต่ต้องบอกว่าตรงนี้หมายสวยจริงๆครับ
ทั้งตัวกระโดดพร้อม
ตาสายเจ้าบอกเห็นตัวกระโดดพร้อม
แต่ไม่ยอมมา
แต่ไม่ยอมกิน มันอาจจะเป็นกบขั้นเซียนแล้วก็ได้ครับพี่น้อง ก็จะหมดแล้วครับ เหลืออยู่ประมาณสองสามคัน ไม่รู้จะมีแต้มไหมครับสองสามคันนี่ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ โอ้ไม่มีแล้วครับ นี่ก็ หมดกินแล้วครับนี่เหยื่อ หมดเลยนี่พี่หลาน ไม่ใช่เหลือตรงนั้นคันหนึ่งนี่
นะ
นั่นเด็
แค่นี้
แค่นี้ใช่ไหม
พวกนั้นอ่ะ ว่ามันคนขูดตะกายขึ้นรอยมันตัวยังใหญ่
อืม
แต่ตัวมันไปทางไหน
อืมตอนมันขึ้นก็ป่ามันตรงนั้นเนาะ ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับพี่น้อง ตอนเช้าก็ได้สามแต้มตามที่พี่น้องได้รับชมนั่นแหละครับ ต้องบอกว่ามีแต่กบ ไส้ใหญ่ๆเลยครับวันนี้ มีไส้เล็กอยู่ตัวเดียวครับ แต่ก็ไม่เล็กมากครับเป็นไส้กำลังกินเลย เดี๋ยวเราเดินไปลดกันครับผม เดี๋ยวผมมาสรุปผลงานให้พี่น้องได้ชมครับ ว่าเช้านี้ เราเก็บไปกี่แต้มครับ นี่ครับ ไส้ใหญ่ๆสวยๆเลยครับ คลิปนี้พวกเราทีมงานนางรองพอได้เล็มก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม